ตู่ เสร็จแล้วค่ะ แกงเห็ดเรานี้ ยัง <laughs> มื้อนี้ลุงจอบมาไฮ่ มาพ้อเห็ดปวก
บ่ได้มาหาเห็ดดอก มาไถไฮ่ ก็เลยมาพ้อเห็ด
โทรนำเอาเห็ดอย่างโดยด่วน
อ่ะ มนเข้าไปนี่ อันดับแรก
เป็นหยังจั่งค่อยพามนป่า
เอาอ้อมไปรถ
หม่องแปนๆ ก็มีดอกเว้ย
มา มา
ใช่
ไอ้บอกว่า กระโจมมันจะแบกป้า
มันจะเกิดหม่องเก่ามาแม่ เกิดหม่องเก่าอีกอะ
ใช่ อู้ มันเกิดนำมันนี่ มันเกิดเลาะทาง
ไหน
นั่นเด้
ปูน
ไปเอาทางในก่อนว่าซั่นว่า ฮอดใส
ไหนเป๊ปซี่
โอ้ ลืม
ฟองมาทางไหนเห็นนี่ เอาดิ มา นี่ไง
โอ้ คือ
นี่ไง นั่นน่ะ อีก เห็นบ่
โอเค เห็น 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 เห็นชัด เออ เก็บอีก โอ้ มันคือใบไม้เนาะ ดู ดู
โอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจับกล้องก่อน
เก็บ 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 เก็บ
โอ้ย ดอกเต็กเนี่ย
มีเรื่องแดงแต่มันนั่น มันก็แต่ว่านี่ แต่ว่ากับก็ทำเห็นเด็ด วานนี้เห็นเด็ดอยู่ วานนี้ก็มาให้อยู่ ย่อม ย่อม ย่อมต้นสงวนใหญ่แต่เคยออกอีก ยังได้ล่ะ
ยัง นี่กำลังเก็บ
โคตรดวง ดวงฮอดทุก โอ้ย ปลูกไว้แล้วก็เห็น
ยำหนึ่ง ฟากพุ้นเด้
ฟากไหน
ฟากถนนทางพุ้น โอ้ย มันจิสุแล้ว ยังบ่ทันเบิ่ง เห็ดปวกหยังนะ เห็ดปวกจิกน้อย แต่อู้ยสุ
ถ้ามันบ่บานก็บ่เห็นดอก
ฝนบ่ตกจักมื้อแล้วหือ ฝนบ่ตก 4-5 มื้อแล้วเด้นี่ แล้ว มันจิเน่า โอ้ย มันจิสุล่ะ มันก็จิค่ำแน่แล้วเว้ย 5 โมงกว่าแล้ว 5 โมงแลงล่ะ เอิ้นกันมาเอาแบบ ฟ้าแตกมา นี่ข้างกัน มันเป็นเห็ดปวกน้อย บ่แม่นเห็ดปวกใหญ่คือเอาอยู่ทางเขาดอก โอ้ย มือยาวเป็นมือนี่น่ะ บ่แม่นอันเห็ดปวกเขาแบบดอกใหญ่ๆ ดอก อันนี้มันเป็นอยู่เลาะไฮ่ เห็ดปวกจิกน้อย บ่ เบิ่งไสอีก เดี๋ยวจิพยายามเบิ่ง
มันสุเบิด วานนี้ไว้ วานนี้พ่อบอกว่าหมุนก็ไม่ดอน มันบ่หมุน มันหากำดุงอยู่ วานนี้ห้อยออกมื้อนี้ล่ะ เอาไปจะเป็นแบก แบกเลย แบกเอาพ่อมันน่ะ แบกไปแต่คอแบก เ
ออ จะไป แตก
หมุนไปฮอดลุงพรถุงนั่นบ่
ยังเลย เนี่ยแต่
เออ ดึงได้ เอา เอา
เอาเลย
โกโก้ครับ ฝนมันตกแล้วมันหยะเนี่ยแหละ มันหนาว ถ้าฝนมันตก มันเน่าไปแล้ว เอา แล้วนี่เราก็ออกแยกดูนะ หากกะต่าหนึ่ง เก็บตั้งแต่กินข้าวเย็นแล้วค่ำพอดี ก็มันชัดดีแต่ว่า อ่ะ ดวงของคนเห็ดครับ มาไถไฮ่ก็ยังมาพ้ออยู่ครับ
ได้เก็บเบิดปี ปีเนี่ย
<laughs>
เก็บแท้เก็บว่า โอ้ เหลือใจเจ้าของ
นี่บ่ได้ตั้งใจมาหาเห็ดครับ มาไถไฮ่ครับ
เก็บเบิดปีเอาแท้ว่าเว้ย
ดึงเอา
งัดโลด
เอาเลยปะ วันที่เท่าไหร่
โอ้ มันเซิงขี้เหี่ยวด้วยเนี่ยเนาะ 17 17 วันนี้หวยออก
ไม่มีให้รถเข้ามา
<laughs> มีการรถเข้ามาอีกต่างหาก
งานนี้จะออกไหม
ก็ได้พอแกงกันอยู่เด้อเนาะ
พอแกงอยู่
ว่ายายจงเคิ่งกะต่ากันละวะ บ่ธรรมดา ใส่พริก กระเทียม ใบมะกรูด ตะไคร้ หอม ตำ สวยไหม แล้วเราก็ใส่เห็ด เดือดแล้ว น้ำเดือดแล้ว ใส่เห็ดปลวกที่เราได้มาวันนี้ลงไป น่ากินมาก
โอ๊ย
อย่าหล่นนะ ไม่เป็นไร มันวางได้ ใบบักขามอ่อน กลิ่นหอมมาแล้ว เฮ้ย ทำไมควันขึ้นงี้ล่ะ เดือดแล้ว ใบอีตู่
อย่าว่าเด้อ ลุงใหม่ยังเจอคนหลาย แล้วพี่ใหม่ทำไมไม่ใส่ถ้วย
ว้าว เสร็จแล้วค่ะ แกงเห็ดเราวันนี้ เก็บแกงกิน แซ่บแน่นอน คอนเฟิร์ม